เห็นสัง โยชนิธรรม โดยความเป็นของ น่าเบื่อหน่าย เพื่อละราคะโทสะโมหะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างเหล่านี้มีอยู่ สองอย่างอะไรบ้าง คือ การตามความ ความเป็นของ น่ายินดี ในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้ง แห่งสังโยชน์ และการตามเห็นความเป็นของ น่าเบื่อหน่าย ในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่ง สังโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ตามเห็นความเป็นของน่ายินดี ในธรรมทั้งหลายอันเป็น ที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่ ย่อมละราคะ โทสะ โมหะ เพราะละราคะโทสะโมหะไม่ได้ ย่อมไม่หลุดพ้นจากชาติ ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสัตทั้งหลาย เรากล่าว ว่าย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ตามเห็นความ เป็นของน่าเบื่อหน่าย ในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่ง สังโยชน์อยู่ ย่อมราคะ ย่อมละราคะโทสะโมหะ เพราะราคะโทสะโมหะ ได้ย่อมหลุดพ้น จากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสา ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเราเรียกว่า ย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลธรรมสองอย่าง ขออนุญาตนะคะ ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ ได้แก่ อายตนะภายใน ภายในหกคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะภายนอกหกคือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรม ขันธ์ห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นอกจากนี้ยังได้ตรัสอีกว่า ธรรมเหล่านี้เป็นที่ตั้งแห่งอุปทาน ด้วยเช่นกัน ผู้สนใจสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือพุทธวจนะ เพราะมีความสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเห็นรูปอันไม่เที่ยงนั่น นั่นแล ว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้อง ย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะละความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเห็นเวทนาอันไม่เที่ยงนั่นแล ว่าไม่เที่ยง ภิกษุเห็นสัญญาอันไม่เที่ยงนั่นแล ว่าไม่เที่ยง ภิกษุเห็นสังขารอันไม่เที่ยงนั่นแหละ ว่าไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุก็วิญญาณอันไม่เที่ยงนั่นแหละ ว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั่นแหละ นั่นเป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อเห็นอยู่ โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิราคะ กล่าวได้ว่ามีจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจง กระทำไว้ในใจซึ่งรูป โดยอุบายอันแยบคลาย และจิตพิจารณาความ พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง แห่งรูป ตามความเป็นจริง เมื่อภิกษุกระทำในใจที่ ซึ่งรูปโดย อุบายอันแยบคลาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูป ตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในรูป เพราะความสิ้นไป แห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่ง นันทิ และราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วดีแล้วด้วยดี ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่ง เวทนาโดย อุบายอันแยบคลาย เธอทั้งหลายจง กระทำไว้ในใจซึ่งสัญญา โดยอุบายอันแยบคลาย เธอเป็น เธอทั้งหลายจงทำไว้ในใจซึ่งสังขาร โดยอุบายอันแยบคลาย ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจ ซึ่งวิญญาณโดยอุบายอันแยบคลาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งวิญญาณ ตามความเป็นจริง เมื่อภิกษุกระทำไว้ในใจซึ่งวิญญาณโดยอุบายอันแยบคลาย และพิจารณาเห็น ความไม่เที่ยงแห่งวิญญาณ ตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายใน วิญญาณและความสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความ สิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ และราคะ กล่าวว่ากล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้น แล้วดีด้วยดี ฉะนั้น ต้องมีความจำเป็นนะคะ ต้องศึกษาธรรมจาก พระโอษฐ์ ถ้าใครไม่อยากไปเจอ <laughs> ถ้าใครไม่อยากไปเจออ่ายมสะนะคะ อย่าลืมนะคะ มียมสะ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะคะ